วิเคราะห์ทองในวันพฤหัสนะครับที่ 11 นะ เมื่อวานนะครับก็มีการดีดตัวขึ้นมาแล้วก็เด้งลงนะครับ ดีดตัวขึ้นมาที่บริเวณ แนวต้านนะครับ ยังไม่หลุดเทรนลงก็เลยลงต่อเนาะ ทีนี้มันก็ยังไม่หลุดเทรนลงเหมือนเดิมนั่นแหละก็คือว่าเอา high ตรงนี้เป็นหลักแล้วนะครับ high เริ่มต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับเอา high ตรงนี้เป็นหลักนะครับในการทะลุ ก็คือมองว่ายังลงต่อนะครับ ถึงแม้วันนี้มันจะขึ้นแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวมันอาจจะลงต่อได้นะครับเพราะว่าเทรนยังเป็นเทรนลงอยู่ใน4ชั่วโมงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็รอสัญญาณ กลับตัวนะครับอาจจะเป็นโซนนี้ก็ได้นะครับ โซน supply zone 1ชั่วโมงนะครับแล้วเด้งลงนะฮะ แนวรับก็2016นะครับ กับ trend line ตรงนี้นะครับแล้วก็2009นะครับใน ระดับ high โซนข้างล่างตรงนี้นะครับ โซนข้างล่างตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ รอเด้ง sell นะครับ แล้วข่าวตอนประมาณน่าจะมีข่าวนะวันนี้พฤหัสตอน สองทุ่มครึ่ง นะครับ มันอาจจะมีการลงมาชนแนวรับนะครับ อาจจะเปลี่ยนเทรนด์ก็ได้หรือไม่ก็วันศุกร์นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วชอบตัดสินใจวันศุกร์แล้วก็วันศุกร์นี่คือยาวๆนะครับยาวๆหมายถึงว่าอาจจะ เปลี่ยนเทรนด์ไปเลยก็ได้นะครับตอนนี้คือมันพยายามกลับลงมาแนวรับข้างล่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยัง sell ได้อยู่นะครับ sell สั้นๆนะครับ เมื่อวานมันก็ลงมาตอนช่วงกลางวันลงมานิดนึงแล้วก็ขึ้น แต่ที่จริงหน้า sell ตรงนี้แต่ว่านั่นแหละชะล่าใจผมนึกว่ามันจะขึ้นไปสูงอีกนะครับ ก็ลงมาต่อไม่เป็นไร วันนี้อิงหน้า sell อยู่จนกว่าจะถึงแนวรับแล้วกันนะครับ โอเคครับประมาณนี้